สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ ผม Winya พาเที่ยวนะครับ มื้อนี้บ่ได้ตากข้าวเด้นี่ เข้ามาเมืองขอนแก่นนะครับ เข้ามาเมืองขอนแก่นพายายมาหาหมอนะครับ ก็ได้บ่ได้ตากข้าวมื้อนี้ตากข้าวมื้อนี้ก็ถ่ายคลิปตากข้าวพี่น้องมึงเก่าล่ะ มื้อนี้เลยค่าเข้าเมืองขอนแก่นตอนเวลาสิบโมงนะครับ ไปไปเบิ่งกลางเว็นแสกๆนี่เป็นจังไดนะครับ ไปเบิ่งว่าเมืองขอนแก่นยามเว็นเป็นจังไดลุยขับรถลุยเข้าไปในเมืองขอนแก่นอาลาดอาลาดรถพี่น้อง ไปเข้าไปเบิ่งเลย ไปลุยเข้าไปเบิ่งในเมืองขอนแก่นเป็นจังไดยามเว็นพี่น้อง เว้นแสกๆขี่รถบุกเข้าไปในเมืองขอนแก่นยามกลางเว็นแสกๆมันเป็นจังไดนะครับ มันเป็นจังไดแน่ไปเลย โอ้ยแดดส่องจังหน่อยเด้อพี่น้องนะ แดดอาจจะส่องเข้าจักหน่อยแดดอาจจะส่องจักหน่อยเนาะนะครับแดดอาจจะส่องจักหน่อยไปเลยไปเลย เริ่มคลิปจากหน้าดูโฮมเลยเด้อออกจากหน้าดูโฮมออกมาแล้วพี่น้องเริ่มจากพี่ละมันจึงชั่วนะครับโอ้รถจะแม่นหลายเนาะพอเขามาเขตขอนแก่นแล้วยามมื้อคืนยามมื้อแลงเป็นจังไดโอ้ป๊าดโตวันนี้ก็จะปลูกดอกไม้อากลากอยู่พี่น้องปื๊ดติโทโทเป็นแหล่งท่องเที่ยวมาชมดอกไม้เลยตัวนี้โอ้โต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 สวยงามแท้และตะลึงตัวนี้นะครับนะไปข่าวลุยไปเบิ่งเลยครับอาจจะสร้างอาจจะบ่ชัดเจนนะแดดส่องโอ้แนมไปเห็นแต่ไดโนเสาร์สู้ข้อก็โดอยู่พุ่นโอ้โหครับอย่าเพิ่มเบื่อเด้อครับเด้อพาเที่ยวขอนแก่นเดี๋ยวแล้วเขาแล้วน้ำก็จังสิพาไปเลาะนะครับพาไปเลาะหม่องอื่นนะมื้อนี้พาช่วงนี้นะครับก็ยังเกี่ยวข้าวอยู่นะครับอ่าคนแถวบ้านเฮาก็เริ่มกันเกี่ยวข้าวกันแทบทุกจังหวัดทุกตำบลทุกอำเภอทุกหมู่บ้านนะครับนะเริ่มกันเกี่ยวข้าวแล้วแต่ว่ารอรถเกี่ยวกันเป็นแถวเห็นบางหม่องเขาเจ้าก็ลงมือเกี่ยวใส่คนเกี่ยวเนาะมวนกุ๊บคือกันนะเขาเจ้าก็ได้เนาะนะครับมันก็บ่ทันเวลานะพี่น้องเนาะค่าแรงเกี่ยวข้าวก็ป๊าดเถอะไปถามมึงสามร้อยกว่าพี่น้องก็เบิ่งเด้อจ้างค่าจ้างเกี่ยวข้าวไหมสามร้อยกว่าบาทแม่เลี้ยงข้าวพร้อมพุ่นเด้อสามร้อยห้าสิบเกี่ยวข้าวโอดโพแท้เฮ็ดโรงงานก็บ่ฮอดปานนั้นเด้พอแต่ว่าคือว่าล่ะมันร้อนแดดเนาะร้อนร้อนก็ร้อนถึงก็เมื่อยก็เมื่อยนะครับพุ่นน่ะแนมไปขอนแก่นสว นะครับ หมวดทางหลวงตัวนี้ เอาว่ากันพี่น้อง สวสว สวสวสว บรรยากาศนะครับเดี๋ยวนี้ เขาเจ้าพัฒนาหลายเนาะ โลตุมโลตัสแมคโครเขาเจ้าสร้างไว้ ทางเข้าขอนแก่นทุกด้านนะรถ ทางด้านทิศเหนือ ทางไอ้ ทางด้าน บ้าน Winya พาเที่ยวหรือทางอุดรก็เฮ็ดแมคโครจุดนี้อีกจุดหนึ่ง มาจากทางกาฬสินธุ์ก็เฮ็ด อ่า นั่นก็เฮ็ดบิ๊กซีอีกจุดหนึ่งอีก โอ้ย โลตัสอยู่ในขอนแก่นอยู่ออกหม่องท่าพระก็สองสามโลตัสเอารถจังว่าเฮ็ดหลายหม่อง เป็นเมืองใหญ่คือว่าเนาะก็แสดงว่าเขาเจ้าเอาความสะดวกสบายมาสู่ นะครับมาสู่ อ่า คนชาวขอนแก่นเฮาเนาะผู้เพิ่นมาจับจ่ายใช้สอยบ่ต้องเข้ามาไกลเนาะ ผู้ทางทางอุดรก็บ่ต้องนายเลยเข้าทางนี้เลย นะครับเข้าได้เบิดเลยนะครับเนาะ ทางมาจากกาฬสินธุ์ก็เข้าทางพุ่นสารคามเข้าทางพุ่น โอ้เขาเจ้าเฮ็ดต่อ เพราะว่าห้างใหญ่ๆนี่ ดีแล้วที่เขาเจ้าเฮ็ดออกนอกเมืองไปนะพี่น้องเนาะเพราะว่าเมืองมันใหญ่แล้วก็รถก็สิหลายคันตัวแออัดอยู่ในเมือง ก็สิคักปานหยังแม่นบ่รถก็สิติดแออัด อันนี้ก็ มาอยู่ข้างนอกสิสะดวกสบายเนาะ อากาศร้อนๆเขาเจ้าก็มาย่างแอร์โอ้ สังเกตช่วงเขาเมืองฤดูนะครับช่วงนั้นเนาะ อากาศร้อนๆแน่เขาแอร์เย็นสวยๆพุ่นแล้วย่างไปเบิ่งหันเบิ่งนี่ส้มเมินเลยเนาะครับ บ่ฮ้อนก็บ่ฮ้อนก็ย้อนสาว ห้างผู้งามมันเด้บ่ตายบ่ได้ตากแดดตากฝนตากลมเนาะ ตากแต่แอร์ อยู่เบิดมื้อเบิดเว้นเดี๋ยวเบิดปีเบิดศาสตร์นะสาวห้างก็ได้เนาะ นะครับ บ่คือ สาวบ้านนอกคอกนาเฮาเด้ ยามเช้าก็ใส่หมวก เลาะทงง้อมง้อมใหม่หน้าตาใหม่เบิดเลยนะครับนะแตกต่างกันเนาะพี่น้องนะ เข้าใจกันเนาะครับผม ชีวิตของเกษตรกรชาวไร่ชาวนาเฮา ก็ส่งไข่อยู่ได้ครับเข้าปีนี้ก็ขอบคุณ อ่ ทางหน่วยงานผู้เพิ่นดูแลเรื่องเกี่ยวกับเกษตรกรของเฮาเนาะ เห็นแล้วก็ดีใจนำ ขายข้าว ห้าหก แปดเก้าตันก็ได้เงินแสนย้อนอยู่นี่ล่ะ เนาะเขาเจ้าก็ดีอยู่ ทุกปีนั่นตินะครับ ปี Winya เฮ็ด นาปีแรก เอ้ย ได้เงิน หกพันหนึ่งตันละหกพันโอ้ย นะครับ ปวดโพกปวด เนาะอ่ะ พูดอ่ะ ก็อาจสิแนมบ่เห็นชัดเจนนะพี่น้องในเมืองขอนแก่นนี่เนาะ เพราะมันเป็นหมอกมันเป็นหน้าหนาวฤดูหน้าหนาวมันก็สิเป็นหมอกจักหน่อยเนาะ เป็นหมอก รถก็ก็ก็ยังหลายอยู่นะครับก็ถือว่า เป็นสภาพนี่ถือว่ารถหลายเด้ครับเนี่ยเขาเมืองขอนแก่นมุ่งหน้าไปเมืองขอนแก่นนี่ นะครับบ่ฮู้ว่าเพิ่นไปอิหยังกันเนาะ ก็ เกิดเขาเจ้าย้อนถามขึ้นเลยสิ หงายท้องเลยเนาะ เจ้าไปอิหยังหั่นน่ะเพิ่นสิว่า <laughs> นะครับ ก็คือต่างคนต่างมีอ่าภาระนะต่างคนต่างมี อ่า สิ่งที่ต้องไปนะครับ สิ่งที่ต้องไปสิ่งที่ต้องเดินทาง ผมเชื่อได้ว่าบ่มีผู้ใดอยากขี่รถเล่นโดยเปลืองเงินเปลืองทองดอกเนาะ นะครับมันต้องมีเรื่องจำเป็นต้อง ออกเดินทางกันนะครับ นะครับโรงพยาบาลมึงโดนโรงพยาบาล ศรีนครินทร์ป๊าดนะครับโพดโพนะครับก็รองรับ นะครับ รองรับ คนป่วยนะครับนะ ก็บ่ว่ากันนะครับเพิ่นสร้างเพิ่นรองรับสร้างหลายปานใดคนก็เต็มคือเก่าพี่น้องโอ้ยมันซ้อนสาดนำเนาะ ไปมื้อนี้พาขับรถลุยเข้าตัวเมืองขอนแก่น เลาะเข้าไปใจกลางเมืองขอนแก่นเลยเด้อมื้อนี้นะครับไปเบิ่ง อาจสิเลาะไปทางใดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพิจารณาเบิ่งนะครับนะพิจารณาเบิ่งก่อนนะสิไปไสแหน่มาไสแหน่นะ นะครับไปเบิ่งจากข่าว เฮาบ่ฮู้ว่าเฮาสิไปไสเนาะ เนี่ยนะครับ ป๊าดกระดาษเขาเจ้ามาพูดพูดจ้ะ พูดไหมครับตึกจักสั่นฮะ สิบแปด สิบสี่ เอ้า สิบห้า สิบหกไปไส ดาดฟ้าก็สิมีเด้เนาะพี่น้องเนาะ พูดไหมถึงดาดฟ้าไหม เนาะ ถึงสิบแปดแล้ว สิบหก ดาดฟ้าก็สิมีอยู่ต่างหากกันล่ะดาดฟ้าเนาะ พูดนะครับ มาว่าแล้วก็ มุ่งหน้าเข้าสู่เมืองขอนแก่นนะครับนะ ยามกลางเว้นแสกๆรถก็คือหลายคือเก่าอีกอยู่ พากันไปไสเพิ่นสิว่านะพี่น้องเนาะการภาพก็สิบ่งามเด้อครับเพราะว่า มันเป็นสะท้อนแสงเนาะตะเวนมันมันตะเวนมันอวยไหม นะครับตะเวนมันอวยไปทาง เขาเอิ้นว่าผู้เฒ่าเอิ้นเนาะผู้เฒ่าเคยบอกฟังว่า ตะเวนมันหลบต่อเฟียงเขาจะว่า มันมันมันบ่ขึ้นตรงหัวเขาเก่าเด้ นะครับ มันสิเอียงๆจักหน่อย โอ้ เอียงๆจักหน่อยนะครับเอียงๆจักหน่อยหนึ่งนะ สิลบๆไปจักหน่อยเนาะ คุณนะ ครับ คนเฮาก็ พากัน ทำมาหากินกันไปนะครับผู้ใดมีช่องทางแบบใดก็หากินแบบนั้น ผู้ใดมีธุรกิจก็เฮ็ดธุรกิจเจ้าของไป นะครับ บางคนก็ค้าขายบางคนก็ นะครับ บางคนก็เป็นลูกจ้างนะครับเฮ็ดโรงงาน นะครับ บางคนก็ไปต่อสู้ ทำมาหากินนะครับ เอาฝากเก็บเงินเก็บทองกันเด้อนะครับ สร้างบ่ทันเฒ่า อันเฒ่ามากก็นี่มันสิลำบากเก็บเงินเก็บทองบ่ได้เนาะ สร้างมีแฮง อันเฒ่ามาแล้ว จับหยังก็โอ้ยลุกก็โอ้ยนั่งก็โอ้ยนอนก็โอ้ยเด้อ นะครับพี่น้อง ลำบากลำบนแท้เด้ ยามเฒ่ามา โอ้รถมีแต่รถงามๆเนาะพี่น้องเห็นมึงแล้วรถ แล้วนำถนนก็ได้เขาจะเอาเงินใส่มาซื้อ <laughs> เนาะเขาจะเอาเงินหลาย Winya พาเที่ยวก็ขี่คันเก่าอยู่นี่ล่ะ หลายปีแล้ว เจ็ดปี นะครับ หกเจ็ดปีแล้วนะครับ ใส่คันนี้มันก็ดีดีได้พี่น้อง บ่เกเรเกตุงรถนะนะครับ เฮาดูแลเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนในให้ เพิ่นตาม อ่า กาลเวลาการ นั่นเนาะ นะครับ จั่งใดก็ฝากถึงผู้มีรถ ถึงเวลาเปลี่ยนน้ำมันก็ต้องเปลี่ยนให้เขา นะครับเช็คน้ำมันเครื่องออกเดินทางน็อตน็อตยังเช็คไปนะครับ กาฬสินธุ์ออกซ้ายมือเห็นไหมครับกาฬสินธุ์ซ้ายมือชุมแพก็ตรงไปจากไปยูเทิร์น เลี้ยวขวาไปเนาะ นะ ขอนแก่น เมืองขอนแก่นเป็นไม้เป็นคอน อย่าว่า ไปขอน ไปขอนแก่นไปกินข้าวเหนียว ไปผูกเสี่ยว ไปเที่ยวงานใหม่ นี่นี่ถึงละเดือนงานใหม่เด้อเด้อพี่น้องเด้องานใหม่เด้อ นี่ละจักหน่อยนี่ละวันที่เท่าไหร่เนาะจำบ่ได้นะงานใหม่ขอนแก่นก็ขอเรียนเชิญนะครับ ว่า Winya พาเที่ยวเองคนขอนแก่น ขอเรียนเชิญ พี่น้องทุกคนนะครับคันมีโอกาสก็มาเที่ยวงานขอนแก่นเบิ่งนะครับ สนุกสนานนะครับเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้ว มาชมเบิ่งบรรยากาศนะครับเนาะ ผู้สาวขอนแก่น สดสวยสำอาง คันได้เห็นนางสิบ่อยากไปใส ไปขอนแก่นไปชมบึงงามบึงก็หลายหลายในขอนแก่นเฮานี่ บึงแก่นนครขอนแก่นบึงทุ่งสร้าง บึงทองโคตรเออบึงโคตรยังอ่ะ บึงหนองโคตรเมื่อนี่ครับโอ้ยมีแต่งามๆนะครับอย่าลืมมาเที่ยวขอนแก่นเด้อครับเด้อ นะครับงานไหมขอนแก่นนี่ล่ะ ในช่วงเดือนธันวาเลยนะครับนะ ถ้า Winya จำบ่ผิดเนาะนะครับ ขอนแก่น ไปเลี้ยวเข้าไปทาง โอ้ยบ่ทันเลี้ยวเดี๋ยวพี่น้อง ขอตรงไปก่อนก็แล้วกันเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ อ่าว่ารถรถรถอ่าที่ใส่ถนนถนน ถนนมิตรภาพสายหลักตั้งแต่ เก่ามาก่อนมาเนาะเป็นจังไดเนาะอ่าอาลาดอาลาดไปเลยก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ บ่ทันเข้าดอกครับตอนนี้อยู่หน้า เซ็นทรัลนะหน้าเซ็นทรัลขอนแก่นเฮาแล้วนะครับนะ ตอนนี้นี่เซ็นทรัลบ่ทันเปิดไปบ่ นะครับบ่ทันเปิดดอกพี่น้องก็สิเปิดแล้วตัวนี่ มีพี่น้องย่างแล้ว บ่นะ โอ้คนย่างเข้ายุ่ยๆแล้วนะครับนะ ห้างเซ็นทรัลขอนแก่นเนาะอยู่นี่นะครับเนาะนี่ นะครับเซ็นทรัลขอนแก่นอยู่นี่แหละ นะครับเนี่ย นะครับอืมนะขี่รถมาผ่านมาเห็นรถ นะครับพี่น้อง ขอนแก่นขอนแก่นนะครับนะพี่น้อง ไปเลาะไปเบิ่งก่อนพี่น้องเนี่ยบรรยากาศ โอ้ข้าวโป่งนี่คิดว่ามันสิสูญพันธุ์ไปแล้วเนี่ยคันข้าวข้าวโป่งข้าวขวบเลยไหมพี่น้องเห็นปะ เนี่ยข้าวโป่งข้าวขวบ ยังเห็นอยู่เนี่ยซื้อทันบ่น้อเนาะ ข้าวโป่งข้าวขวบเลยไหม อันจักบาทเดี๋ยวถามเขาเบิ่งกัน ข้าวโป่งจักบาทข้าวโป่ง
ยี่สิบจ้า
ข้าวโป่งจักบาท
ยี่สิบบาทค่ะ
อ่ะเอามาจักอันเด้อ
ค่ะ
จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
เบิ่งเจ้าของให้เด้ออยู่ในคลิปเด้อ
ค่ะ
เออ
โปรโมทให้แน่ป้า
อ่า
ป้าโปรโมทให้แน่
เอาผู้ใดที่ซื้อขนมมาอยู่ไฟแดงอ่า
ยี่สิบจ้าโดนัท
โอเคยี่สิบบาทโดนัทนะครับ โอเคครับ นะครับก็ซื้อข้าวโป่งไปฝากเด็กหน่อยครับนี่ นะครับกลับไปบ้านนี่ <laughs> นี่แหละครับตะกี้โอ้ยต้องบางมักคักตะกี้ครับ แต่เป็นเด็กหน่อยไปกับอีแม่ ไปก้นใน เขาเกินเอียงยังกะฮะ กวนใน หัวต้นหมา นะครับหัวต้นหมามาตำไหมครับอีแม่สมัยเป็นเด็กหน่อยไปซอยเพิ่นเนาะ ก็แซ่บโพดแซ่บโพ นะครับตะกี้อันนี้มันสิแซ่บจำใดบ่ท่านได้ฮู้นะเอาซื้อไปฝากหลานหน่อยนะครับนะ ครับเนี่ยอยู่ตรง หน้าเซ็นทรัลขอนแก่นเด้อเด้อ ของขายเยอะแยะคนกำลังเดินเข้าห้างยาวๆอยู่ มันก็บรรยากาศเนี่ยเนาะในเมืองขอนแก่นเนี่ยครับนะ อ่ะถ้าผู้ใดอยู่ไกลเมืองขอนแก่นก็ลองมาสัมผัสมาเที่ยวเบิ่งบรรยากาศเนาะ นะครับ ไปเลยไปรอดบ้านพี่น้องไป ขี่ลุยไปเบิ่งเฮา ว่าเป็นยังไงแน่ นะครับถนนหนทางเส้นนี้เนี่ยพาเมืองขอนแก่น นี่นะครับอ่านลานแล้วนี่ ครับประตูเข้าเมืองเด้อครับเด้อสาธุสาธุพระรับเห็นบ่ โน่นแหละนะครับไป ไปเมืองอ่านลานเลยครับ ตัวงานอยู่หน้าไฟแดง ไอ้ หน้าเซ็นทรัลขอนแก่นเนาะ ไปเบิ่งไฟแดงต่อไปมีอย่างแน่ จะซื้อไปฝากหลานหน่อย มีอย่างแน่นะครับบ่ว่าหลานน้อยได้เข้าไปนี่ <laughs> ผู้เฒ่าผู้โตกินได้เบิดเด้อ กรอบแกรบกรอบแกรบนะครับนะ ครับผม ทั้งสี่แหละพี่น้องเฮา สร้างบรรยากาศได้เครียดเด้อพี่น้องขับรถขับลาเฮาจะไปเครียดจะไปตึงเครียดอย่างมันมากเนาะ นะครับขับรถแบบสบายๆนะ ใจเย็นๆนะพี่น้อง ขับรถใจเย็นๆสบายๆรถยังแน่นหนาเอียดอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งดู รถเอียงมาหลายสิอากลากอยู่นี่จอดอยู่นี่ไหม ป๊าด รถเอียงวะ มาโพดโพดแท้ เพราะว่ารถแบบนี้มันเป็นรถอ่า เขาเรียกว่ารถรถ นั่นก็ รถเบิดได้สัญญาอย่างนั้นประมาณนั้นบ่นะพี่น้องเนาะ Winya ก็บ่ค่อยฮู้นะเห็นเห็นหมู่เว้าหลายคนอยู่ รถได้มันหมดสัญญาว่าจ้างอีหยังนี่ล่ะเคยเคย เคยอ่าเบิ่งใน YouTube ในในช่อง YouTube เนาะเขาเจ้าว่ารถ รถมันมีสัญญาว่าจ้างกันสิไหมครับสัญญาว่าจ้างบริษัทว่าบริษัทนั่นก็ อ่าว่าจ้างบริษัทนี้ไปอ่า ไปเหมาไปไอ้หยังก็ไปเฮ็ดเอาบิ๊กซี่ สั่งไม่ตีนี่ เอาเพีย เอาไทยวัสดุอยู่ทางนี้ก็มีบาดนี่ โอปาดที่โซ พี่น้องเอาเป็น <laughs> โอ้เมืองขอนแก่นเมืองใหญ่คือว่าเนาะมันอยู่โซนคนละโซนเนาะ โซนนี้โซนทางนี้ปาดที่โซ บิ๊กซี่อยู่นี่ก็มีบาดนี่พี่น้อง ที่โซที่โซที่โซ เพีย โอ้อยู่ไฟแดงตรงไฟแดงอ่าเทคโนโลยีมหาลัยเทคโนโลยีนี่แหละนะครับนะ อืมพี่น้องเอ้ย เฮากะ เนี่ยไฟแดงนี่นะครับไฟแดงนี่ไฟแดงเขาเรียกว่า วิทยาลัยเทคโนโลยีนะ นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือเขาได้บุนะครับนะตรงไฟแดงตรงนี้นะ เออว่าหันเห็นห่างบอกไงโอ้คนสู้ชีวิตพี่น้อง เห็นไหมครับ Winya มานี่เขาขับรถไปน้ำไฟแดงต่างๆเขาเห็น เรื่องราวต่างๆบางเนี่ยจังจังลุงคนนี้ นะครับ ก็เพิ่นขาบ่มี นะครับ เพิ่นบ่มีขา นะครับนี่เพิ่นขายหยังโอ้เขาเกียบนี่ เดี๋ยวถามขอซื้อเพิ่นกันนะเว้ย ขอซื้อขอซื้อ ขอซื้อเดี๋ยวซื้อจะเข้า เดี๋ยวถาม จักบาทถุงจักบาท
ยี่สิบบาทป๋า
เอาจริงๆโอ้แน่นอนแต่เก่งขนาดเลยนะ
ลงกันทำเนี่ย
โอ้สุดยอดสุดยอดนะครับผู้ใดมาขอนแก่นได้ครับเด้อ มาอุดหนุนเพิ่นนะครับเนี่ย นะครับอีพอมันสู่ชีวิต
ผมขอบ ขอบคุณครับ
เนาะเนาะอยู่ผู้เดียวอยู่ผู้เดียวตีเจ้า
อยู่กับครอบครัวเหรอครับ
อ๋ออยู่คนขอนแก่นบ่
ครับผม
โอเคสู้นะครับเด้อ
ครับผม
สุดยอดสุดยอดครับผมเดี๋ยวอุดหนุนกันไปครับมาอุดหนุนเพิ่นได้เด้อครับเออ นะครับเนี่ย Winya พาเที่ยวของเสียไปกันเห็นแล้วก็อุดหนุนกันนะครับนะ ขนมไอ้นี่ ขนมยังกะ ได้ยี่สิบบาทมันบ่แพงดอกพี่น้องเนี่ยอุดหนุนกันไปเนาะ คนสู้ชีวิตนะครับคนสู้ชีวิตขนาด เป็นคนขาพิการก็ยังสู้ชีวิตนะครับนั่งยังสู้ชีวิตกันต่อไป โอ้ยโอ้มายาวจะพี่น้องคลิปไหม เอาพี่น้องมันสิยาวหลายขึ้นกับขวบกับหลายแนวแล้ว เอา ก็สิ ขอจบคลิปแล้วก็ชมต่อไปเลยนะพี่น้องเนาะคลิปนี้สวัสดีครับคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อ